กลับเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss ในห้องข่าวธุรกิจนะคะ ช่วงนี้จะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากที่เราหลุดระดับ 1,500 จุดลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เช้านี้สัญญาณของตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาอยู่ในแดนลบนะคะ ที่ระดับ 1,489.04 จุดค่ะย่อตัวลงมาประมาณ 4 จุดนะคะ เราจะไปกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ กับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะเราอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ต่ำกว่าระดับ 1,500 จุดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายน
ครับผม
ในเดือนนี้มีปัจจัยอะไรที่จะกระทบกับ sentiment ของตลาดหุ้นไทยบ้างคะ
ครับในสัปดาห์ในเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับตัวของตลาดหุ้นนะครับทั่วโลกเนี่ยต่างรอคอยนะครับในเรื่องของความชัดเจนนะครับของการเลือกตั้งนะครับของสหรัฐนะครับที่จะมีนะครับในวันอังคารหน้านะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดชี้นะครับชี้วัดนะครับว่าทิศทางตลาดเนี่ยในระยะสั้นนะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวเนี่ยขึ้นอีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ภาพระยะยาวเนี่ยผม
ค่ะ ค่ะ
มีความเรียกว่ามีมุมมองนะครับในเชิงลบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางโดนัลด์ทรัมป์ก็ดีหรือว่าทางคุณฮิลลารีคลินตันเนี่ยแนวโน้มในระยะยาวนะครับถ้าดูจากการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยภาพในเชิงลบเนี่ยน่าจะมีมากกว่า
ค่ะ
ในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับของตัว SET Index นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับกรอบนะครับของตัวตลาดนะครับจะมีแนวรับนะครับที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ที่ 1,430 จุดนะครับ 1,430 และมีแนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ 1,500 จุดนะครับซึ่งเป็นลักษณะของกรอบแนวโน้ม sideway นะครับเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับโดยมีแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ 1,500 จุดนะครับแล้วก็แนวรับนะครับอยู่ที่
ค่ะ
1,430 นะครับโดยที่แนวรับสำคัญนะครับที่เราสนใจเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันครับ 1,420 จุดนะครับจะเป็นเรียกว่าจุดสำหรับการกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวของตลาดในรอบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะครับในแง่ของความผันผวนที่เกิดขึ้นนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับถือเป็นเรียกว่าแนวรับสำคัญนะครับที่รับไม่ให้ตัวของ Set Index เนี่ยหลุดนะครับแนวรับสำคัญตรงนี้เนี่ยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงนะครับอย่างรุนแรงหรือถ้ามี Panic Sell เกิดขึ้นนะครับในช่วงของการเลือกตั้งของสหรัฐในสัปดาห์หน้านะครับจุดที่เราสนใจนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,420 ถึง 1,430 จุดนะครับเป็นจุดสำหรับการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ทำไมถึงมองว่าแนวโน้มตลาดหุ้นน่าจะลงไปอยู่ที่บริเวณแนวรับนั้น มันมีปัจจัยอะไรที่กดดัน แล้วก็มันเป็นเพียงแค่ปัจจัยที่เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วครู่หรือเปล่าคะ หรือว่าเราจะยกกรอบลงไปอยู่ในบริเวณนั้น
ในแง่ของภาพที่เป็นระยะยาวสักนิดนึงนะครับผมเอาตัวของภาพที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับในรอบประมาณ
ค่ะ
5 ปีนะครับของตัว Set Index นะครับปรากฏว่าการเคลื่อนไหวนะครับของ Set Index นะครับในระดับปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเป็นโซนที่เข้าสู่นะครับเข้าสู่จุดที่เป็น peak นะครับของ cycle ขาขึ้นนะครับของตัว Set Index ในรอบนี้นะครับ
ค่ะ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังจะเจอนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยความเสี่ยงก็คือตลาดนะครับในช่วง 2 ครั้งที่ผ่านมาหลังจากผ่านช่วงของ peak cycle นะครับแนวโน้มเป็นขาลงนะครับโดยกินเวลานะครับประมาณ 6-9 เดือน นะครับครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับจากจุดสูงสุดนะครับที่ประมาณ 1,650 จุดนะครับลงไปทำจุดต่ำสุดบริเวณ 1,230 นะครับแล้วก็อีกครั้งที่2นะครับก็ ขึ้นไปนะครับไม่ได้ทำไฮนะครับจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,620 นะครับก่อนที่จะลงมานะครับแล้วก็จุดต่ำสุดนะครับอย่างน้อยเนี่ยข้อดีก็คือไม่ทำนิวโลใหม่เกิดขึ้นนะครับ รอบถัดมานะครับก็คือจุดที่เป็นลักษณะของที่เรายืนอยู่ในปัจจุบันนะครับตลาดไม่ได้ทำไฮเช่นเดียวกันนะครับความเสี่ยงคืออะไรนะครับถ้าการลงนะครับอย่างรุนแรงหรือแนวโน้มต่อจากนี้ไปนะครับมีการปรับตัวลดลงเนี่ยสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือจุดต่ำสุดนะครับที่
ค่ะ
1,220 หรือ 1,215 โซนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยเรียกว่ามีการทำจุดต่ำสุดใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่เป็นภาพที่เป็นลักษณะของแนวโน้มในระยะยาวนะครับมากกว่าแนวโน้มในระยะสั้นนะครับซึ่งในระยะสั้นเนี่ยยังให้น้ำหนักกับกรอบการเคลื่อนไหวนะครับในรูปแบบนี้อยู่นะครับก็คือแนวรับที่
ค่ะ ค่ะ
1,430 ถึง 1,420 ในช่วงสั้นเนี่ยน่าจะรับอยู่แล้วก็น่าจะมีการดิดกลับช่วงสั้นๆเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ส่วนปัจจัยพื้นฐานภายในประเทศนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์ฟันโฟเป็นยังไงคะ
ครับในช่วงนี้นะครับตัวของฟันโฟนะครับเรียกว่าเริ่มมีการไหลออกนะครับแล้วก็เริ่มไหลออกอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากความกังวลนะครับต่อในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับของตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับในตัวของ S&P 500 นะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนะครับยังปรับตัวลดลงเนี่ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลงมานะครับใกล้ๆเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
2,000 กับ 80 จุดนะครับในตัวของ S&P 500 นะครับตัวนี้กำลังบอกอะไรเรานะครับบอกเราว่าถ้าตลาดนะครับมีการลงแรงนะครับแล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ย200 วันลงไปนะครับความเสี่ยงในแง่ของการลงนะครับหรือการปรับฐานในระยะยาวของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีนะครับแล้วอะไรเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสนใจนะครับถ้าเราดูในตัวของ
ค่ะ
ดัชนีวัดความเสี่ยงนะครับหรือ VIX Index นะครับปรากฏว่าตอนนี้นะครับตัวของ VIX เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาค่อนข้างแรงนะครับสะท้อนถึงความกังวลนะครับว่าตัวของตลาดหุ้นในสหรัฐเนี่ยเรียกว่าเริ่มมีความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับตัวของ VIX Index ในรอบนี้นะครับผมไปนับในแง่ของจุดที่เป็นอาจจะเป็นพีคนะครับของการเคลื่อนไหวนะครับ จะอยู่ประมาณวันที่ 11 นะครับวันที่ 11 พฤศจิกาก็คือวันศุกร์หน้า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับความเสี่ยงก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นไปในเชิงลบก็คือทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับเป็นเรียกว่าผู้ชนะนะครับการเลือกตั้งเนี่ยตลาดจะมีความผันผวนประมาณ
ค่ะ
2-3 วันนะครับแล้วก็จะเข้าสู่จุดที่อาจจะมีความกลัวสูงที่สุดก็คือช่วงประมาณวันศุกร์นะครับแล้วเราจะเรียกว่าเริ่มกลับมาโฟกัสว่าจุดพีคพอผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือตลาดเนี่ยเริ่มจะกลับเข้าสู่ เรียกว่าการเคลื่อนไหวนะครับที่เป็นเรียกว่าแนวโน้มอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นสิ่งที่เรารอนะครับในแง่ของสัปดาห์หน้านะครับ ทำอะไรนะครับให้เราดูนะครับการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับในวันอังคารก่อนนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นทางโดนัลด์ทรัมป์จริงนะครับความเสี่ยงก็คือตลาดจะลงแรง นะครับจะลงแรงแล้วก็ถ้าเป็นทางฮิลลารีคลินตันนะครับตลาดเนี่ยจะมีการดีดกลับเกิดขึ้นนะครับแต่กรอบของ SET Index เนี่ยจะค่อนข้างจำกัดก็คือจะมีแนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,500 จุดนะครับแล้วก็ 1,530 เนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญ นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าถ้ามีการดีดกลับขึ้นไปนะครับส่วนในแง่ของแนวรับนะครับที่เรียกว่าตลาดเนี่ยหรือว่าในแง่ของโลกนะครับเรียกว่ากังวลอยู่นะครับผมให้เปรียบเทียบนะครับในแง่ของตัวตลาดหุ้นนะครับของ
ค่ะ
อังกฤษนะครับหรือตัวของฟุตซี่นะครับปรากฏว่าตัวของฟุตซี่นะครับเรียกว่ามีการปรับตัวลดลงนะครับในช่วงของการทำ Brexit นะครับก็คือลงไปประมาณ 4% นะครับจากจุดที่เรียกว่าก่อนการทำ Brexit นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยสะท้อนว่าอะไรนะครับสะท้อนว่าตัวของตลาดหุ้นนะครับของทางสหรัฐนะครับมีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวลดลงนะครับ ประมาณ 4-7% นะครับ 4-7% นะครับซึ่งถ้าเราเทียบนะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับของตัวตลาดหุ้น นะครับตลาดหุ้นนะครับที่เป็นการผันผวนนะครับในช่วงของการทำ Brexit เนี่ยฟุตซี่นะครับมีความผันผวนที่รุนแรงก่อนที่จะมีการดีดกลับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับกับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็คือความผันผวนนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ 4-7% เช่นเดียวกันนะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเองกลยุทธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMB เน้นไปให้ จับจังหวะในการลงทุนหุ้นกลุ่มไหนคะ
ครับในแง่ของตัวของตลาดนะครับถ้ายังมีความเสี่ยงนะครับในแง่ของการปรับตัวลดลงนะครับผมให้ดูนะครับเรียกว่าแนวรับนะครับที่ 1,420 ถึง 1,430 นะครับเป็นเรียกว่าแนวรับสำคัญนะครับถ้าเรียกว่ามีการปรับตัวลดลงนะครับอย่างเรียกว่ารุนแรงเกิดขึ้นนะครับจะเป็นจุดสำหรับการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้ดูแนวต้านนะครับที่ประมาณ 1,500 นะครับโดยที่กลุ่มนะครับที่เรียกว่ายังน่าจะมีความแข็งแกร่งอยู่นะครับจะเป็นหุ้นในกลุ่มเกษตรนะครับก็คือ
ค่ะ
ตัวของ CPF นะครับกับตัวของ GFPT นะครับที่เรียกว่าแนวโน้มนะครับในเรื่องของตัวราคาไก่เนี่ยยังอยู่ในระดับสูงนะครับแล้วก็อาจจะได้ประโยชน์นะครับจากในเรื่องของการอ่อนค่าของค่าเงินบาทนะครับที่ถ้าสมมุติว่ามีการเรียกว่าพลิกล็อกขึ้นมานะครับแล้วก็ในเรื่องของเงินทุนนะครับมีการเคลื่อนย้ายนะครับออกจากทางฝั่งเอเชียกลับไปทางอเมริกานะครับแนวโน้มของค่าเงินบาทเนี่ยจะมีเรียกว่าแนวโน้มอ่อนค่าต่อจากนี้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าเกิดว่ามาดูกราฟเป็นรายกลุ่มอุตสาหกรรมเองนะคะดูจากปัจจัยเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสินค้าโภคภัณฑ์ที่ขยับขึ้นมามีมุมมองยังไงคะไปที่โภคภัณฑ์ก่อนนะคะน้ำมันกับถ่านหินค่ะ
ครับ ในตัวของราคาน้ำมันนะครับผมมองว่าการเคลื่อนไหวนะครับของราคาน้ำมันนะครับหลังจากที่หลุดระดับ 50 เหรียญลงมานะครับโอกาสในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับของตัวราคาน้ำมันเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับในระดับประมาณ 44 นะครับถึง 50 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับในตัวของเบนซ์นะครับเพราะว่าพยายามที่จะขึ้นไปใกล้ๆ 55 แถวๆ 60 นะครับแต่ว่าเรียกว่าปัจจัยในเชิงบวกเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปแนวโน้มของราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะเป็นภาพไซด์เวย์มากกว่านะครับผม
ค่ะ ค่ะน่าจะเป็นไซด์เวย์นะคะส่วนกลุ่มถ่านหินล่ะคะ
ใช่ครับ ในแง่ของกลุ่มถ่านหินนะครับเนื่องจากตัวของราคาถ่านหินเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมาค่อนข้างแรงนะครับผมยังคิดว่าในแง่ของการขึ้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นลักษณะของการขึ้นเร็วแล้วลงแรงนะครับขึ้นเร็วแล้วลงแรงมีโอกาสที่จะเรียกว่ามีการลงแรงๆเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในตัวของราคาน้ำมันเนี่ยถ้าเราสังเกตก็คือพอยืนเหนือระดับ 50 เหรียญไม่ได้เนี่ยมีการลงต่อเพราะนั้นในแง่ของการขยับขึ้นของตัวราคาถ่านหินแม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยจะมีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะครับแต่ว่าภาพระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีความแข็งแกร่งต่อเนื่องเช่นเดียวกับแนวโน้มของราคาน้ำมันครับผม
ค่ะมาดูเรื่องของการลงทุนโครงสร้างขนาดใหญ่แล้วก็เรื่องของรถไฟฟ้าบ้างมองกลุ่มนี้ยังไงแล้วตัวไหนที่เป็น top pick ของ CIMB คะ
ครับในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานนะครับถ้าสมมติว่ารัฐบาลนะครับเรียกว่ามีการเร่งนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับการเบิกจ่ายของภาครัฐนะครับ ผมแนะนำนะครับให้จับตาหุ้นในกลุ่มก่อสร้างนะครับแต่ว่ารอให้มีภาพชัดนะครับของการเลือกตั้งของสหรัฐก่อนนะครับถ้าสมมติว่ามีปัจจัยในเชิงบวกจริงนะครับหุ้นในกลุ่มก่อสร้างเนี่ยจะเรียกว่ามีความน่าสนใจนะครับตัวที่เป็นตัวที่น่าสนใจจริงๆนะครับจะชอบตัวของยูนิค
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากราคานะครับเรียกว่ามีการปรับลดลงมานะครับแล้วก็น่าจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของการเรียกว่า
ค่ะ
ลงทุนนะครับในตัวของรถไฟนะครับที่
ขอดูกราฟยูนิคประกอบนิดนึงนะคะค่ะ
ได้ครับ ในตัวของยูนิคนะครับถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหวนะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยมีการเรียกว่าฟื้นตัวนะครับหลังจากที่ลงไปเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็แนวโน้มนะครับยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมานะครับโดยที่ตัวของยูนิคนะครับการเคลื่อนไหวนะครับยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปนะครับแถวแถวระดับประมาณ 19 นะครับหรือ 9.5 นะครับที่เป็นไฮเดิมของเขานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันเนี่ยได้แล้วครับผม
ค่ะก็แนะนำเป็นตัวของ Unique นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะส่วน BEM กับ BTS นะคะมีมุมมองยังไงคะ
ในตัวของ BEM นะครับเรามองว่าตัวของ BEM นะครับการดีดกลับในช่วงสั้นนี้เนี่ยน่าจะมีกรอบที่จำกัดนะครับไม่เกินประมาณ 8 บาทนะครับเพราะว่าภาพของการขยับขึ้นในรอบนี้เนี่ยดีดขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับจากแนวรับสำคัญที่ประมาณ 6.20 นะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่ประมาณ 7.8 แล้วก็เรียกว่ามีแรงขายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะนั้นตัวของ BEM นะครับยืนเหนือ 7.8 ได้เนี่ยดูเป็นจังหวะของการขายแล้วเดี๋ยวลงมารับด้านล่างใกล้ๆประมาณ 7.20 หรือ 7 บาทน่าจะปลอดภัยกว่าครับผม
ค่ะส่วนกลยุทธ์ในช่วงไตรมาส 4นะคะมุมมองของ CIMB มีมุมมองและก็กลยุทธ์ยังไงคะ
ครับเนื่องจากตัวของเดิมนะครับในแง่ของตัว Fundamental นะครับถ้าเราดูจากผลการดำเนินงานของหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
ภาพในเชิงบวกเนี่ยยังไม่เกิดนะครับซึ่งเราคาดหวังนะครับว่าตัวของกลุ่มธนาคารในไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแต่ปรากฏว่าแนวโน้มนะครับหรือว่าทรายที่ได้รับมานะครับปรากฏว่ายังมีแนวโน้มที่ไม่ดีนะครับจะต้องรอในช่วงของไตรมาสที่1นะครับในช่วงไตรมาส4นะครับก็คือช่วงต้นปีหน้านะครับจะมีภาพที่ชัดอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นแนวโน้มนะครับถ้าดีนะครับสำหรับตัวของ Set Index เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวแถวแถว 1,500 จุดนะครับแล้วก็ต้านสำคัญจะอยู่ที่ 1,530 ครับผม
ค่ะก็ยังคงมีมุมมองว่าปลายปีน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวนะคะ
อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะฟื้นตัวเพียงแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่าจุดต่ำสุดหรือว่าจุดที่ตลาดเนี่ยอาจจะลงแรงในสัปดาห์หน้าเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ที่
ค่ะ
1,420 แล้วไม่หลุดนะครับจะเป็นภาพที่ดีแต่ถ้าสมมติว่าลงไปลึกถึง
ค่ะ
1,350 ขึ้นมาเนี่ยผมก็อาจจะกังวลมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าภาพของแนวโน้มนะครับที่เป็นขาลงนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันยังเรียกว่ามีอิทธิพลแล้วก็สร้างแรงกดดันในเชิงลบนะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะครับการลงนะครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจุดต่ำสุดนะครับที่ทำไว้เนี่ยมีการดีดกลับแล้วนะครับแต่รอบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าลงมาจริงแล้วลงแรงนะครับความเชื่อมั่นหรือว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรอบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเราจะยังคงมีปัจจัยอะไรที่อาจจะมีโอกาสแพนิคขนาดไหนอีกคะ
ถ้าเราดูนะครับผมคิดว่าในตัวของสหรัฐเนี่ยจะเป็นเรียกว่าปัจจัยที่ต้องจับตามากๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าออกมาเป็นภาพในเชิงลบจริงเนี่ยมันจะสร้างแรงกดดันทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวต่อจากนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะด้วยปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ทาง CIMB มีมุมมองตลาดหุ้นในปี 2560 ยังไงคะ
ก็ยังมีภาพในเชิงบวกนะครับในแง่ของตัว
ค่ะ
Fundamental เพราะว่าในเรื่องของการฟื้นตัวนะครับของเศรษฐกิจของสหรัฐก็ดีนะครับหรือว่าในเรื่องของราคาสินค้านะครับที่เป็นเรียกว่าเกษตรเนี่ยในตัวของประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ 2 ต่อเนื่องไตรมาสที่ 3 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อนะครับของ เรียกว่าคนนะครับในประเทศเนี่ยเริ่มกลับมานะครับแต่อาจจะมีสะดุดบ้างในเรื่องของราคาข้าวนะครับที่เริ่มมีแรงกดดันเข้ามาแต่ว่าถ้าผ่านไปได้เนี่ยในช่วงสั้นๆนี้ก็ การลงแรงๆเนี่ยมันจะไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในเรื่องของกำลังซื้อนะครับภายในประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาเหลือเพียงแค่การกระตุ้นนะครับของภาครัฐเนี่ยจะออกมาได้เร็วแล้วก็เยอะแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นที่เป็นดาวเด่นเลยจริงๆในช่วงไตรมาส 4 มีในใจไหมคะ
สำหรับในภาพทางเทคนิคนะครับก็ยังเรียกว่าชอบนะครับในตัวของ
ค่ะ
CPF กับ GFPT นะครับเพราะว่า
ค่ะมาดูกราฟประกอบด้วย ทำไมคะ ทำไมถึงต้องเป็น ตัวกลุ่มของอาหารคะ
ครับถ้าเราดูนะครับในตัวของ GFPT นะครับในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับเรียกว่ามีภาพที่เป็นมุมมองค่อนข้างดีนะครับทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับในระยะสั้นเนี่ยกำลังสร้างฐานนะครับแล้วก็ภาพระยะยาวเนี่ยเรียกว่าเริ่มมีสัญญาณในเชิงบวกนะครับเดี๋ยวรอช้าสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ GFPT 15.40 บาทนะคะ ก็เหมือนไซด์เวย์อยู่บริเวณด้านบนพยายามจะผ่านตรงบริเวณนี้ให้ได้ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัว
เดี๋ยวลอง CPF ดูก่อนนะครับ
Day นะคะ ค่ะ สำหรับตัวของ CPF เองนะคะ แนวโน้มที่ ราคาวันนี้ 30 บาท 50 สตางค์ก็มีการย่อลงไปประมาณ 25 สตางค์นะคะทำไมถึงเป็นกลุ่มอาหารคะ และทำไมถึงชอบ 2 ตัวนี้ กลุ่มอาหารตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น TFG หรือ BR ล่ะคะ
ครับในตัวของเรียกว่าตัวของ Fundamental นะครับ
ค่ะ
ตัวของ CPF นะครับถ้าเราดูจากชาร์ตนะครับจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวนะครับเป็นเรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมาต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ายังอยู่ระหว่างการปรับฐานนะครับโดยที่ความเสี่ยงนะครับอาจจะเห็นแถวๆ27 หรือว่า 27.5 นะครับแต่ว่าภาพระยะยาวเนี่ยของตัว CPF เนี่ยยังเป็นภาพในเชิงบวกนะครับส่วนตัวของ GFPT นะครับ
ค่ะ
ภาพในระยะประมาณ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราดูภาพที่ไกลอีกสักนิดหนึ่งนะครับในรอบประมาณ 3 ปีเนี่ยจุดสูงสุดที่เขาเคยทำไว้นะครับแถวแถว20 บาทนะครับในปีนี้เนี่ยผมคิดว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในปีหน้านะครับหรือต้นปีหน้าเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าภาพที่เป็นไซเคิลระยะยาวเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นรูปแบบของ rounding up นะครับไปทดสอบไฮเดิมนะครับแถวแถว21 หรือว่า 20 บาทนะครับที่เคยทำเอาไว้ครับผม
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับเดือนพฤศจิกายนด้วยค่ะ
ครับเนื่องจากตัวของภาพในเชิงลบนะครับของการเลือกตั้งนะครับของทางสหรัฐเนี่ยเรียกว่าในระยะสั้นนะครับอาจจะมีปัจจัยบวกถ้าสมมติว่าในเรื่องของผู้ชนะนะครับเป็นทางคุณฮิลลารีคลินตันนะครับแต่ว่ากรอบของการฟื้นตัวเนี่ยหรือการขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นทางโดนัลด์ทรัมป์จริงเนี่ยผมมองว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีการเรียกว่าลงแรงเกิดขึ้นนะครับคล้ายๆกับช่วงที่เคยเกิด
ค่ะ
Brexit นะครับก็คือตลาดเนี่ยจะลงประมาณ 4-7% นะครับเพราะนั้นถ้าเทียบนะครับ upside กับ downside แล้วเนี่ยในช่วงนี้ผมแนะนำนะครับให้เรียกว่ารอนะครับถือเงินให้เยอะนะครับแล้วก็รอในเรื่องของผลการเลือกตั้งให้มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปถ้ามีภาพในเชิงลบนะครับให้จับตาแนวรับที่ 1,420 ถึง 1,430 จะเป็นจุดสำหรับการเลือกเข้าซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะนี่เป็นกลยุทธ์นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วต้องตามกันต่อเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐนะคะในสัปดาห์หน้าวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ